เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมเมื่อสักครู่ที่ร่วมสนุกกันไปนี่พักผ่อนก็คือ
ฮะ
fresh มากกว่าเดิมอีกแล้ว
fresh มากกว่าเดิมครับได้กลิ่นเสื้อตีเข้ามาก็หายแล้วครับผม
พร้อม
โอ้โห
อุ้ย
ตัวอ่อนละทวย
เออจริงค่ะฟังแล้วมันดีแค่ยืนมองหน้าน้องพี่ก็รู้สึกดีแล้วนะคะ
ครับ
ครับฮะนี่นะครับวันนี้เขาได้ร่วมกิจกรรมกับเราได้
ค่ะ
fresh ตลอดวันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ครับกลิ่นยังอยู่กลิ่นหอมยังอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมครับแฟนๆล่ะครับฮะ
นี่ต้องมีพิสูจน์ไหมฮะ
ต้องมีการพิสูจน์ครับ
เอาแล้วสกายพูดขนาดนี้แล้ววันนี้ขอบอกนะว่าตอนแรกอะที่เราบอกว่าผู้เข้ารอบสุดท้ายอะจะมี
ยังไงครับ
20 คนใช่ไหม
ครับ
แต่ไปไปมามาการร่วมกิจกรรมของเราเขาทำเก่งมากอะคุณ
ทำไมครับ
กลายเป็นว่าเข้ารอบมา 24 คนค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้น
เรียกได้ว่า
ทำไมคะ
24 คนนี้ได้อยู่ใกล้ชิดสกายหมดเลยเหรอ
ถูกต้อง
อ้าว
ทุกคนจะได้ขึ้นมา Exclusive กับการถ่ายรูป group shot กับน้องสกาย
เราผู้แข็งแกร่งนะครับ
ครับ
ครับผมมาครับ
สกายอยากพิสูจน์กับพวกเขาแล้วใช่ไหมคะ
ครับพร้อมมากครับ
เพราะฉะนั้นค่ะเข้าฟ่างเชิญกันหน่อยเลยดีกว่า
เราเชิญเลยครับ24 ท่านครับที่ได้เข้ารอบกับเรานะครับมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
24 คนนะคะที่ได้คะแนนสูงที่สุดสำหรับการเก็บคะแนน mission ต่างๆในวันนี้นะคะ ขึ้นเวทีกันมาเลยค่ะ
ได้มาพิสูจน์กันแบบใกล้ๆว่ากลิ่นยังหอมอยู่ไหม
ใช่ใส่ face shield ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขึ้นเวทีมาเลยนะคะ
มาเลยครับ ท่านแรกครับ
เราขยับทางนี้หน่อย ยืนเรียงหน้ากระดานแถวละ 12 คนนะคะ
สองแถวเลยครับ
แถวละ 12 คนนะคะ
ห่างกันหน่อย
เดี๋ยวก่อนสิ ใจร้อนดูสิ
แถวละ12 คนนะครับ
แถวละ 12 นะคะ
เชิญครับ
2 3ยืนให้ครบแถวละ 12 คนนะคะ
เราต้องขยับพื้นที่สักนิดนึงเพราะจะให้สกายแบบได้เดินผ่าน แถวหลังถอยนิดนึงครับ
แถวหลังถอยนิดนึงนะคะ
24 ท่าน
ใช่
ฮะ
ตอนนี้หลายๆคนเขาออกมายืนกันอย่างนี้แล้วค่ะสกายทุกคนทำเพื่อสกายสุดๆไปเลยทำตั้งแต่เช้าร่วมกิจกรรมตรากตรำตากแดดตากฝน
ครับผม โอ้ โห ดราม่าเลยเข้าดราม่า
ดราม่าเข้าดราม่าจะได้ดูน่าสงสารอันเร็ว
ครับ
ยังไงความรู้สึกตอนทำ
มีน้ำตาครับ
โอ้ยเขาขาสั่น เอาเพื่อสกายดูสิคะ
เก่งมากครับเก่งมากครับเก่งมากสุดยอดทุกคนสุดยอดครับ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้สกายเนี่ยทักทายทุกคนที่เขาได้คะแนนสูงที่สุดแต่การทักทายของสกายนั้นไม่ธรรมดาค่ะ
ใช่แล้วครับ
เป็นการทักทายแบบพิสูจน์กลิ่น
อุ้ย
ขอดูหลักฐานหน่อยครับ
ต้องขอดูหลักฐานว่าร่วมสนุกกันตั้งแต่เช้าอ่ะยังหอมสดชื่นกันอยู่จริงหรือเปล่าสกายพร้อมไหมคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะวิ่งแบบเป็น step เหมือนวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้อมเงี้ยแถวหนึ่งแล้วก็มาแถวสอง
ถูกต้อง นี
เลี้ยงแบบใก่ล้ชิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เตรียมตัวนะเก็บอวัยวะอะไรกันให้เรียบร้อยนะเขาจะวิ่งผ่านเร็วๆเลยนะเขาจะพิสูจน์กลิ่น
ครับ ไปครับ ใกล้ชิดมาก
ใจเพราะเราใช้แลบปาวินวอชถูกไหมเก่งมาก
ฮะแต่คุณตกรอบไม่ต้องเสียใจนะครับ
ค่ะ
ฮะเราได้รับผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกัน
เขาได้อะไรไปบ้างคะใครที่ตกรอบ
คนที่ตกรอบครับไม่ต้องเสียใจครับได้ผลิตภัณฑ์ของเราไปครับเปาวินวอชนะครับ Liquid Blue Active Face ครับได้ไปใช้กันด้วยที่บ้านนะครับ
นี่ส่วนนี้ค่ะคุณขาทั้งหมดที่เข้ารอบ 24 คนเนี่ยนะคะคุณจะได้รับ gift set สุดพิเศษเป็นกระเป๋าผ้าพร้อมกับลายเซ็น เป็นลายเซ็นของน้องสกายนะคะภายในก็บรรจุผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นพาวินวอช Liquid Blue Active Fresh แบบขวด 850 มิลลิลิตรแล้วก็แบบถุงเติม 700 มิลลิลิตรกลับไป fresh กันที่บ้านเลยค่ะ
ใช่แล้วครับตอนนี้ครับพี่เดีย
อะไรคะ
ฮะแฟนๆนะมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
คำถามต้องมี
คำถามต้องมีเดี๋ยวเราจะให้ตัวแทน
ฮะ
4 คน
ใช่
เนาะ
เปิดโอกาสให้เขาถามอยากถามให้สกายได้ถามเลยตรงนี้ ฮะ
ใครก่อนคะคนแรกขอตัวแทนนี่ใกล้ๆเลย
ไหนครับ ใกล้เลยสวัสดีครับ
แนะนำชื่อกันหน่อยสิวันนี้ยังไม่รู้จักชื่อเลยเอาไมค์เข้าไปข้างใน สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อการ์ตูนค่ะ การ์ตูน
เมื่อกี้เสียงไม่ได้อย่างนี้